ลัคนาราศีตุลธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะ ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ เลขมงคลคือเลขหก สีมงคลก็คือ สีฟ้าสีน้ำเงินนะฮะ เป็นคนหน้าตาดีนะฮะ รักความสงบ รักความยุติธรรมนะ รูปลักษณ์ดีมั่นคงยุติธรรมชีวิตเรียบง่ายสบายๆ ไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็เอ่อเงียบขรึม เจ้าระเบียบมีเสน่ห์นะฮะ ทุ่มสุดตัวดาวศุกร์อยู่กับภพพันธุ มีความสุขเกี่ยวกับบ้านกับรถ เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ ช่วงนี้พาครอบครัวไปทำบุญ ไหว้พระนะฮะ เที่ยวท่องเที่ยวมีโอกาสได้บ้านได้รถได้มรดกนะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัว มีเกณฑ์เดินทางนะ ระวังสุขภาพของญาติพี่น้องแล้วก็คนในครอบครัวให้ดีนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะฮะ มีความสุขรื่นเริงแล้วก็ มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะฮะ ขอให้ความสุขนี้จงมีแด่ชาวตุลทุกคนนะฮะ เฮงๆปังๆดังๆรวยๆรับปีใหม่ไปเลยนะครับ อาจจะได้โบนัสก้อนใหญ่ก้อนโตหรือเปล่านะฮะ รอดูนะจ๊ะ เฮงๆปังๆดังๆรวยๆจ้า สวัสดีจ้า